สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับไอ้ติ๊กจะมารีวิวนะครับการขึ้นเงินรางวัลเมื่อเราถูกหวยในแอปเป๋าตังอู้ <laughs> นะครับอ่ะหลังจากที่เราถูกหวยถ้าเกิดว่าเราถูกหวยแล้วนะครับมันจะมีข้อความแจ้งเตือนเนอะเดี๋ยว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 เจอพอเจอพอมันจะมีข้อความอันนี้เด้งขึ้นมาครับทุกคน อันนี้นะครับหลังจากที่ หวยออกรางวัลเรียบร้อยเนาะ ประมาณสี่โมงเกินห้าโมงเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราถูกรางวัลอ่ะมันจะมีข้อความเตือนเด้งขึ้นมานะครับมีข้อความเด้งขึ้นมาว่ายินดีด้วยคุณถูกรางวัลงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมอีเนาะเฮากดเข้าไปพอนะครับว่ามันจะเป็นจะได้นะครับอ่ะบักเกยถูกสักเตื้อนะครับ <laughs> ชีวิตนะครับชีวิตอืม บักเกยถูกหวยกับเปิดสักเตื้อนะครับจะถูกจะถูกวิทไปวิทมาวันนี้นะครับเป็นเลิกงามยามดีนะครับเริ่มหมานแล้วนะครับถูกหวยนะครับถูกหวยในแอปเป๋าตังนะครับเออเปิ้นกำลังมีมากิ้งงวดเดียนะครับถูกแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปพอก่อนเนาะ เข้ามาแล้วนะครับนี่มันก็ตึงขึ้นเหรอ อันนี้ไอติ๊กผูกอันอันนี้ไอติ๊กผูกกับอันธนาคารไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเลขบัญชีผูกกับธนาคารเรียบร้อยนี่ข้อความตามบนหันก็กดเข้าไปพอรายละเอียดก่อนนะครับเอามาร่วมยินดีกันครับไอติ๊กเด้อมามามา ถูกกี่บาทถูกรางวัลอย่างเดี๋ยวมาลุ้นเด้อ นี่นะครับมันขึ้นนี่หันก็เออนะครับยินดีด้วยคุณถูกรางวัลนะครับไปพ่อแหมกำ พอตรงไหน จะลากกองฉันนี่ ไม่อยากจะบอกว่าซื้อไปซื้อไปนักเท่าใดนะครับไม่อยากจะบอก ซื้อไปนักอยู่นะ วันนี้นะ ใบละแปดสิบบาทเดี๋ยวก่อนไหนล่ะ นี่ อ๋อ นี่นะครับมันจะมีที่ถูกรางวัลอยู่ รางวัลเลขหน้าสามตัวฮับเงินรางวัล สี่พัน บาทเนี่ยทุกคนนะครับเลขสองสี่สองสี่เจ็ดเจ็ดนะครับไอ้ติ๊กถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวได้ สี่พัน ลองกดนะครับมันจะมีปุ่มขึ้นรางวัลนะครับกดขึ้นรางวัลอืม นี่ง่ายๆเลยนะครับเข้ามาแล้ว มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆแล้วก็มีเลขบัญชีกรุงไทยบัญชีกรุงไทยนี้ติ๊กผูกกับแอปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมตัวไว้รวยไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับตั้งแต่ลงแอปมาก็ผูกไว้เรียบร้อยนะครับวันนี้ถูกแตะ สี่พัน บาทอ่ะกดนะครับกดถัดไปเขาก็เลือกอันกรุงไทยเนาะที่เขาผูกไว้นะครับแล้วก็กด มันมีวิธีฮับรางวัลคือสองอย่างก็คือที่ผูกบัญชีไว้นะครับ โอ้ยตื่นเต้น <laughs> ผูกบัญชีไว้แล้วก็มีไปฮับคนเดียวนะครับที่กองสลากนะครับเขาบัสะดวกไปเขาอยู่เจียงใหม่เขาไม่ได้อยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะอืมเขาก็ฮับเงินโดยการกดที่อันฮับเงินบัญชีอัตโนมัติที่เขาผูกไว้นะครับกดถัดไปเอ้า มันยังมีใส่รายละเอียดมันนักแต่นักว่าใส่แบบบ้านเลขที่อะไรอย่างอ๋อใส่ก็ใส่เอา ใส่บ้านเลขที่ เดี๋ยวก่อน บ้านเลขที่ TikBaDai ใส่หมูตั้งลุ่ม <laughs> จังหวัดเจียงใหม่นะครับ <coughs> จังหวัดเจียงใหม่ อยู่ไหนนะจังหวัดเจียงใหม่นะโอ้ โอเค มันก็คือขึ้นรายละเอียดยืนยันการขึ้นรางวัลนี่เนาะ เลขรางวัลต่างๆนะครับที่เราถูกแล้วก็จะมีมันจะหักไปเท่าไหร่เนี่ยมันจะมีค่าอากรสแตมป์นะครับเงินรางวัลรางวัลเลขหน้าสามตัวมาได้ สี่พัน บาทเนาะแล้วมันก็จะมีค่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หักไปสามบาทนะครับแล้วก็มีค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมอย่างหมูนะครับสี่สิบบาทนะครับยอดเงินที่ได้รับก็คือ สามพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับกดยืนยันประเดี๋ยวนี้ ทำรายการขึ้นเงินก่อน สิบสามนาฬิกาของวันเพื่อรับเงินบัญชี ในหกโมงของวันถัดไปโอ้บ่ได้วันบ่ได้วันนี้กะเดี๋ยวกดยืนยัน กดยืนยันแล้วก็ใส่รหัส แอปเป๋าตังของเรา นี่ มาละ ทุกคน ทำการขึ้นเงินรางวัลสำเร็จอีหนอ เงินจะเข้าบัญชีภายในวันที่สองก็คือวันพุธนะครับเวลาหกโมงนะครับกดดูสลากของฉันงวดนี้ซื้อไปใบละแปดสิบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าซื้อไปห้าใบนะครับห้า แปด สี่สิบ สี่ร้อยบาทนะครับได้คืนมา สามพันเก้าร้อยสี่สิบ โอเคดูนะโอเคอยู่นะ ชีวิตนี้นะครับไม่ค่อยได้ถูกหวยก็เปิ้ลนะครับจะถูกจะถูกนี่ก็คือวิดไปหน่อยวิดไปหน่อยนะครับแล้วก็มีอยู่เตือนหนึ่งจำแบบมีลืมเลยนะครับช่วงเมินมาละ <laughs> ไปซื้อที่อันกาดเมืองใหม่นะครับไปซื้อหันไปขายเป็นชุดสองใบเนาะเลขที่เราอยู่ในใจเลขทะเบียนรถไอ้ที่เนี่ยนะครับก็ซื้อมาสองใบถามราคาเปิ้ลโอ้ขายเป็นชุดอีวะสองใบสองร้อย สองร้อยซาวหรือสองร้อยสี่สิบเนี่ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเอาเปรียบผู้บริโภคอะมันแปลงก็เลยบ่เอานะครับ ปรากฏว่าออกเลขนั้นเลยสาม สามตัวท้ายเลขนั้นเลยโอ้เสียดายมาหอดเดียวนะครับอ่ะมาละวันนี้ก็ได้แล้วเนอะนะครับจบลงไปนะครับสำหรับการรีวิวการฮับการขึ้นเงินรางวัลในการถูกหวยนะครับในแอปเป๋าตังของไอTikBaDaiนะครับเปิงอกเปิงใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ตัวนะครับกดไลค์กดแชร์กดแชร์ไปไว้ก็ได้เนอะเผื่อว่าถูกหวยมาแล้วมาพอวิธีการขึ้นเงินรางวัลแต่มันไม่ยากนะครับมันไม่ยากเลยนะครับแต่ว่า มันจะเข้าวันพุธนะครับแล้วงวดหน้าไอติ๊กจะมารีวิวการขึ้นเงินรางวัลที่หนึ่งให้พอนะครับงวดนี้ไปก่อนเนอะสวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> ดีใจ